ในที่สุดเธอจะเลือกอะไร ตัดสินใจครั้งนี้อาจเปลี่ยนชีวิตของเธอตลอดไป มาร่วมติดตามการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของสาวน้อยคนหนึ่งที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด คุณจะคาดเดาได้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป อย่าพลาดเรื่องราวสุดระทึกนี้ สาวน้อยยากจนเดินไปตามถนนที่เปียกปอนจากฝนที่ตกหนัก เธอทนความหนาวเย็นไม่ได้อีกต่อไป เพราะไม่มีที่พักไม่มีเงิน เสียงฝีเท้าของเธอดังแผ่วเบาในความเงียบ เมื่อเธอเห็นหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่ริมทาง หญิงชราแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เก่าและทรุดโทรม สีหน้าของเธอเหมือนจะทุกข์ทรมานจากความเหงาและความเหน็ดเหนื่อย สาวน้อยรู้สึกเศร้าใจทันที หากเธอไม่ช่วยหญิงชรานี้คงไม่มีใครช่วย เธอเดินเข้าไปหาและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คุณป้าท่านต้องการความช่วยเหลือไหม หญิงชรามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ และพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าสาวน้อยไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินบางส่วนที่พกติดตัวมา เงินที่เธอเก็บไว้อย่างยากลำบาก เธอเอาเงินทั้งหมดไปให้หญิงชรา ใช้เงินนี้ให้ดีนะคะ หญิงชราไม่พูดอะไร แค่ยิ้มอย่างอบอุ่นและพูดขอบคุณ สาวน้อยไม่คิดอะไรเลย และเดินจากไป หลายปีต่อมา สาวน้อยที่ตอนนี้กลายเป็นหญิงสาวที่ประสบความสำเร็จ ได้รับเชิญให้ไปร่วมงานสัมมนาใหญ่ เมื่อเธอไปถึงที่งาน ผู้จัดงานได้บอกกับเธอว่า คุณคะท่านประธานกำลังจะมาถึงค่ะ สาวน้อยมองไปรอบ ฮ่าฮ่าและพบว่าท่านประธานเป็นผู้หญิงสูงอายุ แต่เมื่อท่านประธานเดินเข้ามาใกล้ สาวน้อยถึงกับชะงัก เพราะหญิงสูงอายุคนนั้นคือลูกค้าคนเดียวที่เธอเคยช่วยในวันฝนตกหนัก หญิงชราที่เธอให้เงินไป ตอนนี้เป็นคุณยายของ CEO ของบริษัทใหญ่ที่เธอทำงานอยู่ คุณช่วยฉันในวันนั้นใช่ไหม เสียงของหญิงชราแผ่วเบา สาวน้อยไม่รู้จะตอบยังไง ท่านประธานยิ้มและพูดว่า คุณไม่เคยรู้เลยว่าการช่วยคนเพียงเล็กน้อยจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ขนาดไหน สาวน้อยที่เคยยากจน ตอนนี้กลายเป็นคนที่ทุกคนรู้จักและชื่นชม เธอเพิ่งรู้ว่าเธอได้พบกับผู้ที่สำคัญที่สุดในชีวิต คนที่ทำให้เธอพบความรักและความสำเร็จที่เธอไม่เคยคาดคิดความรักที่ไม่เคยคาดคิดเริ่มเบ่งบานในใจของเธอ ทุกครั้งที่เธอเห็นท่านประธาน ความรู้สึกอบอุ่นและความเคารพก็เพิ่มขึ้น หญิงชราที่เคยเป็นเพียงแค่คนแปลกหน้าในวันฝนตก ตอนนี้กลายเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในชีวิตเธอ วันหนึ่งท่านประธานเรียกเธอไปพบ ฉันมีสิ่งที่จะให้เธอ ท่านประธานกล่าว สาวน้อยรู้สึกตื่นเต้น ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องท่านประธาน ท่านประธานหยิบกล่องขนาดเล็กออกมา และส่งให้เธอ นี่คือสิ่งที่ฉันอยากให้เธอ สาวน้อยเปิดกล่องออก ภายในกล่องคือแหวนทองคำที่งดงาม ทำไมคะ เธอถามอย่างงุนงง ท่านประธานยิ้มอย่างอ่อนโยน เพราะเธอเป็นคนที่มีน้ำใจ และฉันเชื่อว่าเธอสมควรได้รับมัน สาวน้อยรู้สึกตกใจและท่วมท้นไปด้วยความรู้สึก แหวนทองคำในมือของเธอหนักหน่วง เหมือนกับภาระที่เธอไม่เคยคาดคิด ในขณะที่เธอกำลังสับสน ท่านประธานพูดต่อ สิ่งที่เธอทำในวันนั้นได้เปลี่ยนชีวิตทั้งของฉันและของเธอ มันไม่ได้แค่ทำให้ฉันเห็นคุณค่าของน้ำใจ แต่ยังเปิดประตูสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับเธอ สาวน้อยรู้สึกเหมือนกับชีวิตของเธอกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง แหวนในมือของเธอไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่มันคือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ และสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน มันไม่ใช่แค่การช่วยเหลือหญิงชราผู้นั้น แต่มันคือการพบกับคนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล แต่ยังมีความลับอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ และเธอไม่รู้เลยว่า เรื่องราวนี้จะนำพาเธอไปสู่สิ่งที่น่าตกใจมากยิ่งขึ้น สาวน้อยเริ่มสงสัย สิ่งที่ท่านประธานพูดมันมีความหมายลึกซึ้งเกินกว่าที่เธอจะเข้าใจได้ในตอนนี้ แหวนทองคำในมือของเธอยังคงหนักหน่วง เหมือนกับว่ามันมีความรับผิดชอบที่เธอไม่เคยคาดคิด ในคืนนั้น เมื่อเธอกลับมาถึงห้องของตัวเอง เธอนั่งมองแหวนทองคำ คิดถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้น หญิงชรา อิว โอกาสที่เข้ามาในชีวิตเธอ แต่ก็ยังมีบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ หลายวันต่อมา เธอได้รับการติดต่อจากบริษัทที่ท่านประธานเป็นเจ้าของ พวกเขาเสนอให้เธอเป็นส่วนหนึ่งของทีมบริหาร ตำแหน่งที่สูงกว่าที่เธอเคยฝัน เธอรับข้อเสนอ แต่ในใจยังคงมีคำถาม ทำไมท่านประธานถึงเลือกเธอ เธอเป็นแค่ผู้หญิงที่ยากจนคนหนึ่ง ที่เคยช่วยหญิงชราในวันฝนตก และในวันที่เธอเข้าไปทำงาน เธอพบว่าท่านประธานไม่ได้เป็นแค่ CEO ธรรมดา ท่านประธานเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ ที่มีอิทธิพลในวงการธุรกิจ และไม่ใช่แค่การทำงานที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอ มันมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเบื้องหลัง และสาวน้อยเริ่มรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับท่านประธาน อาจจะไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน มันอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น เธอเริ่มสงสัย ท่านประธานรู้เรื่องบางอย่างเกี่ยวกับเธอที่เธอยังไม่รู้ และมันจะทำให้เธอได้พบกับความจริงที่ไม่น่าเชื่อในระหว่างที่สาวน้อยเริ่มปรับตัวกับชีวิตใหม่ในบริษัท เธอก็รู้สึกได้ถึงความแปลกประหลาดที่เริ่มเกิดขึ้นรอบตัวเธอ ท่านประธานมักจะมองเธอด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่พูดออกมา บางครั้งเธอเห็นท่านประธานคุยกับผู้คนในบริษัท และทุกครั้งที่พูดถึงเธอ ทุกคนจะนิ่งเงียบไปชั่วขณะ เหมือนว่ามีความลับอะไรบางอย่างที่พวกเขาไม่อยากให้เธอรู้ วันหนึ่ง ในขณะที่สาวน้อยกำลังทำงานในห้องประชุม ท่านประธานเรียกเธอไปพบ มานี่หน่อย ท่านประธานพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง สาวน้อยเดินเข้าไปในห้องท่านประธาน และทันทีที่เธอเข้าไป ท่านประธานปิดประตูห้อง มีอะไรคะ สาวน้อยถาม ท่านประธานหันมายิ้มอ่อน เธอรู้ไหมว่า เธอไม่ได้เป็นแค่คนช่วยคนธรรมดา สาวน้อยมองท่านประธานอย่างไม่เข้าใจ เธอรู้ไหมว่า เรามีความเกี่ยวข้องกันมากกว่าที่เธอคิด คำพูดของท่านประธานทำให้สาวน้อยรู้สึกตกใจ เธอเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ชัดเจน ท่านประธานล้วงมือไปในกระเป๋าเสื้อ และดึงรูปถ่ายออกมา เมื่อสาวน้อยมองเข้าไปในรูปถ่ายนั้น เธอเห็นหญิงสาวคนหนึ่งในรูป และเมื่อเธอสังเกตดีๆ หญิงสาวในรูปนั้นมีหน้าตาที่คล้ายกับเธอมาก นี่คือรูปของแม่ของเธอ คำพูดของท่านประธานทำให้สาวน้อยแทบช็อก แม่ของฉัน เธอถามอย่างตกใจ ใช่ท่านประธานตอบ เธอไม่เคยรู้หรือ สาวน้อยยืนตัวแข็งทื่อ ความจริงที่เปิดเผยออกมาในขณะนั้น เหมือนกับการเปิดเผยอดีตที่มืดมน และคำถามที่ไม่มีคำตอบ เธอไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แม่ของเธอคือส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ฉันเคยรู้จัก ท่านประธานกล่าวต่อ และเธอคือคนที่ฉันเคยช่วยในอดีต สาวน้อยยืนมองท่านประธาน ด้วยความตกใจและสับสน ทุกอย่างที่เธอเคยรู้เกี่ยวกับตัวเอง ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่จริงอีกต่อไป และเธอกำลังจะพบกับความจริงที่ไม่น่าเชื่อท่านประธานมองสาวน้อยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและเข้าใจ เธอไม่ต้องตกใจไป ท่านประธานพูดเสียงเบา แม่ของเธอเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลของฉัน และเธอก็เป็นหลานของฉัน คำพูดของท่านประธานทำให้สาวน้อยรู้สึกเหมือนกับว่าพื้นใต้เท้าของเธอหายไป หลานของท่านประธาน เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลย แม่ของเธอหายไปเมื่อหลายปีก่อน และท่านพ่อของเธอก็จากไปเช่นกัน ท่านประธานหยุดพูดชั่วขณะ แล้วมองไปที่สาวน้อย เธอไม่ได้รู้ความจริงทั้งหมด เพราะครอบครัวของเราเลือกที่จะปกปิดมัน สาวน้อยรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังหมุนไปเร็วเกินไป ทำไม ทำไมไม่มีใครบอกฉัน สาวน้อยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เพราะเธอยังเด็กเกินไปในเวลานั้น ท่านประธานตอบ และพ่อแม่ของเธอก็ไม่ได้อยากให้เธอรู้ความจริง แต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่เธอควรรู้แล้ว สาวน้อยยืนนิ่ง ทุกอย่างที่เธอเคยรู้เกี่ยวกับตัวเองตอนนี้ เหมือนจะเป็นแค่ภาพลวงตา ท่านประธานเดินเข้าใกล้เธอ เธอไม่ต้องกลัว ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ และในตอนนั้นเอง สาวน้อยรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ไม่ใช่แค่ความตกใจ แต่ยังมีความรู้สึกอบอุ่น เหมือนกับว่าเธอได้พบกับที่ที่เธอควรจะอยู่มาตลอด เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า บางทีชีวิตของเราก็มีเรื่องราวที่เราไม่เคยคาดคิด และบางทีความรักอาจจะมาจากที่ที่เราคิดไม่ถึง เธอหันไปมองท่านประธาน และรู้ว่า เธอไม่เพียงแค่พบกับความจริง แต่เธอกำลังพบกับเส้นทางใหม่ในชีวิตของเธอ เส้นทางที่เต็มไปด้วยความรัก และความเชื่อมโยงที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน ท่านประธานยิ้มอย่างอบอุ่น ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ตอนนี้เธอไม่ต้องเดินคนเดียวแล้ว และในขณะที่สาวน้อยมองไปข้างหน้า เธอรู้ว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อน สาวน้อยเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเธอ ความรู้สึกอบอุ่นที่ท่านประธานมอบให้ทำให้เธอเริ่มสงบลง ท่านประธานไม่ใช่แค่คนที่เปลี่ยนชีวิตเธอ แต่เป็นคนที่เธอสามารถพึ่งพาได้ ในขณะเดียวกัน เธอก็เริ่มรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักหน่วง เมื่อเธอรู้ว่าเธอมีตำแหน่งในตระกูลที่ใหญ่โต และที่สำคัญ เธอเริ่มเข้าใจว่าเธอไม่ได้แค่เป็นหลานของท่านประธาน แต่เธอเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทและอนาคตที่ยิ่งใหญ่ หลายสัปดาห์ผ่านไป สาวน้อยเริ่มปรับตัวกับการทำงานในบริษัท ท่านประธานให้คำแนะนำและช่วยเหลือเธอ ให้เธอเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่บางครั้ง เธอก็เริ่มสงสัยว่ามีบางอย่างที่ท่านประธานยังไม่บอกเธอทั้งหมด และความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ก็ยังคงอยู่ คืนหนึ่ง หลังจากการประชุมที่ยาวนาน สาวน้อยกลับมาที่ห้องของเธอ และได้รับข้อความจากท่านประธาน มาหาฉันที่ห้องทำงานหน่อย เมื่อเธอเดินไปที่ห้องทำงานของท่านประธาน ท่านประธานกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะ ใบหน้าของท่านประธานดูจริงจังมากกว่าปกติ มีอะไรคะ สาวน้อยถาม ท่านประธานมองเธออย่างลึกซึ้ง มันถึงเวลาที่เธอจะได้รู้ความจริงทั้งหมด สาวน้อยรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ท่านประธานหายใจลึก แล้วเริ่มพูด มีบางสิ่งที่ฉันต้องบอกเธอ คำพูดของท่านประธานทำให้สาวน้อยรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่น่ากลัว บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในอดีต และตอนนี้มันกำลังจะถูกเปิดเผย ท่านประธานหยุดชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อด้วยเสียงที่แผ่วเบา สิ่งที่เธอไม่รู้ คือเรื่องของพ่อแม่ของเธอ สาวน้อยเริ่มรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่คืบคลานเข้ามา พ่อแม่ของเธอไม่ได้จากไปเพียงแค่เพราะเหตุการณ์ที่ธรรมดา ท่านประธานเงียบไปอีกครั้ง มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดบางอย่างในบริษัทของเรา สาวน้อยเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น สิ่งที่พ่อแม่ของเธอต้องเผชิญมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ฉันไม่สามารถบอกเธอได้ในตอนนั้น น้ำเสียงของท่านประธานมีความสับสนและเศร้า แต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่เธอต้องรู้ทั้งหมดแล้ว สาวน้อยเริ่มรู้สึกถึงการสะท้อนของอดีตในหัวใจของเธอ มันเหมือนกับว่าเธอกำลังยืนอยู่ตรงทางแยก และไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน ท่านประธานมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ได้เป็นความผิดของเธอ แต่ความจริงนั้น มันอาจจะทำให้เธอเห็นสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน สาวน้อยรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในความมืด ท่านประธานยืนขึ้นและเดินไปที่หน้าต่าง เธอเป็นคนเดียวที่สามารถนำความจริงทั้งหมดออกมาได้ และบางที มันอาจจะเป็นสิ่งที่เธอเลือกเอง คำพูดของท่านประธานทำให้สาวน้อยยิ่งรู้สึกสับสน การตัดสินใจที่ยากลำบากเริ่มปรากฏขึ้นในใจของเธอ เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าความรักและความสัมพันธ์ที่เธอมีในตอนนี้ จะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่หนักหน่วงแค่ไหน และที่สำคัญ เธอสามารถยอมรับความจริงทั้งหมดได้หรือไม่ สาวน้อยหันมองไปที่ท่านประธาน แล้วตั้งคำถามที่เธอไม่เคยถามมาก่อน ท่าน ความจริงที่ท่านพูดถึงมันเกี่ยวข้องกับฉันยังไง ท่านประธานหันมายิ้มอย่างเศร้า มันเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งที่เธอเคยรู้ และทุกสิ่งที่เธอจะต้องเผชิญในอนาคต สาวน้อยรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนในหัวใจ และรู้ว่าความจริงที่เธอกำลังจะได้ยิน จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ท่านประธานหายใจลึกก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวที่เก็บไว้ในใจมานาน พ่อแม่ของเธอ พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจที่ผิดพลาดในบริษัทนี้ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในขณะที่พวกเขาทำงานร่วมกับเราที่นี่ สาวน้อยเริ่มรู้สึกถึงความเครียดที่เพิ่มขึ้น ทุกคนในบริษัทไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น ท่านประธานพูดต่อ แต่บางครั้งความทะเยอทะยาน และการตัดสินใจที่ไม่ระมัดระวังอาจทำให้เกิดความเสียหายที่ไม่คาดคิด สาวน้อยรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอเริ่มสั่นสะเทือน และในวันนั้น พ่อแม่ของเธอก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ต้องจ่ายราคาสูงที่สุด ท่านประธานหยุดพูดชั่วขณะ สาวน้อยเริ่มหายใจถี่ พ่อแม่ของเธอเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของผู้บริหารบางคนในบริษัทนี้ และหนึ่งในนั้นก็คือฉัน คำพูดของท่านประธานทำให้สาวน้อยแทบหายใจไม่ออก ไม่ ไม่ใช่ท่าน เธอพูดเสียงสั่น ใช่ฉันเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจนั้น ท่านประธานตอบ แม้ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น แต่ในที่สุดความผิดพลาดนั้นก็มาถึง สาวน้อยยืนอึ้ง ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อเกี่ยวกับชีวิตและครอบครัวของเธอเริ่มแตกสลาย แล้วท่าน ท่านจะบอกฉันแบบนี้ทำไม สาวน้อยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เพราะฉันต้องการให้เธอรู้ความจริงทั้งหมด ท่านประธานตอบ เธอมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าชีวิตของเธอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอมันมีเหตุผล และมันมีความเชื่อมโยง สาวน้อยรู้สึกว่าความจริงที่ยิ่งใหญ่กำลังจะทำให้เธอต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่สำคัญ ท่านประธานพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ตอนนี้ เธอมีทางเลือก สาวน้อยมองท่านประธานด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย ทางเลือกอะไรคะ เธอถาม ท่านประธานมองเธออย่างลึกซึ้ง เธอสามารถเลือกที่จะอยู่ในเส้นทางนี้ และเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ต้องเกิดขึ้นในบริษัทนี้ หรือเธออาจจะเลือกที่จะเดินจากไป และใช้ชีวิตของตัวเอง แต่ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เธอไม่เคยรู้เลยว่า การตัดสินใจของเธอในตอนนี้ จะมีผลกระทบต่อชีวิตของคนหลายคน สาวน้อยรู้สึกว่าเธอกำลังยืนอยู่ที่ทางแยกของชีวิต แต่คำถามยังคงอยู่ในใจ เธอจะเลือกอะไร การเลือกที่เธอจะทำในคืนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล แต่เธอจะกล้าหรือไม่ที่จะเผชิญกับความจริงทั้งหมด ทุกอย่างเริ่มหมุนไปเร็วเกินกว่าจะควบคุม สาวน้อยยืนอยู่ในความมืด และรู้ว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไป และทุกสิ่งที่เธอรู้เกี่ยวกับตัวเอง อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เธอคิด สาวน้อยยืนอยู่ในความมืด ความจริงที่เปิดเผยขึ้นทำให้หัวใจของเธอตีกระหน่ำ ทุกคำพูดของท่านประธานเหมือนระเบิดที่ทำให้โลกของเธอพังทลาย ท่านประธาน ฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เธอพูดออกไปในที่สุด ท่านประธานยิ้มบาง ฮ่าฮ่า มันไม่ง่ายหรอก แต่เธอต้องเลือก สาวน้อยรู้สึกเหมือนกำลังถูกทดสอบ ทุกทางที่เธอเลือกจะเต็มไปด้วยผลลัพธ์ที่ยากจะคาดเดา ถ้าฉันเลือกที่จะอยู่ต่อ ฉันจะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดใช่ไหม สาวน้อยถามด้วยน้ำเสียงเครียด ใช่ท่านประธานตอบ แต่เธอไม่ได้อยู่คนเดียว ถ้าเธอเลือกที่จะเดินออกไปจากที่นี่ เธอจะไม่มีทางรู้ว่าอนาคตจะพาเธอไปที่ไหน คำพูดของท่านประธานทำให้สาวน้อยเริ่มมองไปข้างหน้า และในขณะนั้น เสียงจากข้างนอกห้องทำให้เธอหันกลับไป เสียงของใครบางคนเดินมาหยุดที่ประตู ประธานค่ะเสียงของผู้ช่วยท่านประธานดังเข้ามาในห้อง มีเรื่องสำคัญที่ต้องบอกท่านค่ะ ท่านประธานหันไปมอง เดี๋ยวนี้สิเขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ สาวน้อยรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศ บางสิ่งที่ดูเหมือนจะรอการเปิดเผย ผู้ช่วยเข้ามาในห้องและยื่นเอกสารบางอย่างให้ท่านประธาน ท่านประธานเปิดเอกสารและอ่านอย่างรวดเร็ว สาวน้อยเห็นสีหน้าของท่านประธานเริ่มเปลี่ยนไป มันเกิดอะไรขึ้นคะ สาวน้อยถาม ท่านประธานเงยหน้าจากเอกสาร และมองเธอด้วยสีหน้าจริงจัง ตอนนี้มันมีบางอย่างที่ฉันต้องบอกเธอเพิ่มเติม เขาพูดเสียงต่ำ สาวน้อยรู้สึกถึงความเครียดที่เริ่มเพิ่มขึ้นในห้อง สิ่งที่เธอจะรู้ในตอนนี้ อาจจะทำให้เธอเปลี่ยนใจ ท่านประธานพูด สาวน้อยเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่ามีบางสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดกำลังจะปรากฏออกมา ท่านประธานหยุดชั่วขณะก่อนจะพูด จริงๆ แล้ว ความลับทั้งหมดมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่พ่อแม่ของเธอ มันเกี่ยวกับบางสิ่งที่เราเคยทำกันในบริษัทเมื่อหลายปีก่อน สาวน้อยเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นในอก และตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องเลือกว่าคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของมัน หรือจะปฏิเสธไป การเลือกที่ยากที่สุดในชีวิตกำลังจะมาถึง ท่านประธานยิ้มอย่างเศร้า ไม่ว่าจะเลือกอะไร มันจะทำให้เธอต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่หลวง สาวน้อยยืนอยู่ในความเงียบงัน คำพูดของท่านประธานยังคงดังก้องในหัวของเธอ การเลือกของเธอจะนำพาเธอไปที่ไหน และอะไรที่ท่านประธานหมายถึงด้วยคำว่าการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่หลวง ท่านประธานมองเธอด้วยสายตาที่ไม่มีคำพูด เหมือนเขากำลังรอคำตอบจากเธอ สาวน้อยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนไปรอบตัว ทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่ารู้ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นเพียงภาพลวงตา ท่าน ฉัน สาวน้อยพูดเสียงเบา แต่คำพูดของเธอไม่สามารถหลุดออกมาได้ เธอรู้สึกถึงภาระที่หนักหน่วงเกินไป การตัดสินใจที่เธอจะทำในวันนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่การเลือกอนาคตของเธอ แต่การเลือกอนาคตของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ท่านประธานยืนขึ้นและเดินไปที่หน้าต่างอีกครั้ง มองไปยังทิวทัศน์ที่เต็มไปด้วยแสงไฟของเมือง เธอเคยถามตัวเองไหมว่า ความจริงที่เราไม่เคยรู้มันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปขนาดไหน ท่านประธานถาม สาวน้อยยังคงยืนนิ่ง บางที มันอาจจะทำให้เราต้องเผชิญกับสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน ท่านประธานพูดต่อ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ เราจะรับมือกับมันได้อย่างไร คำถามของท่านประธานทำให้สาวน้อยเริ่มมองไปในอนาคตที่ยังไม่ชัดเจน เธอเริ่มรู้สึกถึงความตึงเครียดในหัวใจ คำถามที่ท่านประธานถาม มันไม่ใช่แค่คำถามธรรมดา แต่มันคือการทดสอบที่เธอจะต้องผ่าน และไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร เธอก็ต้องยอมรับมัน ท่าน สาวน้อยถาม ถ้าฉันเลือกที่จะอยู่ต่อ จะมีทางกลับหลังไหม ท่านประธานหันมายิ้มบาง ฮ่าฮ่า มันไม่มีทางกลับหลัง เมื่อเราเลือกแล้ว สาวน้อยรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังยืนอยู่ในห้วงเวลาที่ไม่มีทางกลับ เธอหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่า และคำตอบที่เธอจะให้ในตอนนี้ จะเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในชีวิตของเธอ สาวน้อยยืนนิ่ง หัวใจของเธอตีกระหน่ำเหมือนจะหลุดออกจากอก คำพูดของท่านประธานยังคงดังก้องในหัว ไม่มีทางกลับหลัง เธอรู้สึกถึงความหนักหน่วงของการตัดสินใจ การเลือกในตอนนี้จะทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล ฉันไม่แน่ใจว่าฉันพร้อมหรือเปล่าสาวน้อยพูดเสียงแผ่ว ไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่ สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้น ท่านประธานตอบ ท่านประธานมองเธอด้วยสายตาที่มีความเข้าใจลึกซึ้ง บางครั้งชีวิตก็ไม่ยุติธรรม มันไม่ใช่เรื่องของความพร้อม มันคือเรื่องของการเผชิญหน้าและการรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น สาวน้อยหันไปมองที่หน้าต่าง มองออกไปยังเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟ ถ้าฉันเลือกที่จะอยู่ ฉันต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นใช่ไหม เธอถาม ท่านประธานพยักหน้า ใช่ คำตอบนั้นเหมือนการกดปุ่มลางร้ายในใจของเธอ เธอเริ่มรู้สึกถึงความวิตกกังวลที่เพิ่มขึ้น ถ้าฉันตัดสินใจที่จะจากไป จะมีผลกระทบอะไรบ้าง เธอถามต่อ ท่านประธานมองเธออย่างจริงจัง มันจะทำให้เธอสูญเสียทุกสิ่งที่เธอเคยมีในชีวิตนี้ คำตอบนั้นทำให้สาวน้อยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบจะพังทลาย เธอคิดถึงทุกสิ่งที่เธอเคยมี ความรักของครอบครัว ความอบอุ่นของชีวิตที่เธอเคยรู้จัก และตอนนี้ เธอกำลังยืนอยู่ที่ทางแยกที่ไม่มีทางกลับ ท่านประธานมองเธอด้วยความสงสาร ถ้าเธอเลือกเดินทางนี้ เธอจะต้องแบกรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยไม่มีทางหันหลัง สาวน้อยหลับตาลง รู้สึกถึงแรงกดดันที่เกือบจะทำให้เธอล้ม แล้ว ถ้าฉันเลือกจะไป เธอพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ท่านประธานยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ถ้าเธอเลือกที่จะไป มันจะเป็นการเลือกที่ทำให้เธอค้นพบตัวเองในทางที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน สาวน้อยรู้สึกเหมือนกับว่าทุกทางที่เธอเลือก จะเป็นการทดสอบที่เธอไม่เคยคิดถึง และการตัดสินใจนี้จะไม่เพียงแค่เปลี่ยนชีวิตของเธอ แต่จะส่งผลกระทบถึงคนที่เธอรักและคนที่เธอไม่เคยคาดคิด เธอหายใจเข้าลึก และตัดสินใจในใจ ถ้าฉันจะต้องเลือก ฉันต้องเลือกที่จะรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น ท่านประธานมองเธอด้วยความเคารพ การตัดสินใจของเธอในวันนี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งของเธอและของทุกคนที่เกี่ยวข้อง สาวน้อยรู้สึกเหมือนตัวเองยืนอยู่ในจุดที่ไม่มีทางหันกลับ แต่ในใจของเธอ เธอรู้ว่า เธอได้ทำการเลือกแล้ว สาวน้อยยืนอยู่ท่ามกลางการตัดสินใจที่หนักหน่วง ในที่สุดเธอรู้สึกถึงความหนักแน่นในใจ ไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือการยอมรับความจริง การเผชิญหน้าและการรับผิดชอบ ท่านประธานยิ้มบางๆ และพยักหน้า เธอเลือกแล้วใช่ไหม สาวน้อยสูดหายใจลึก ใช่ฉันเลือกที่จะอยู่ มันไม่ง่ายเลย แต่ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่าง ท่านประธานเงียบไปชั่วขณะ แล้วเดินไปหาสาวน้อย เขามองเธอด้วยสายตาที่แสดงถึงความเคารพ การตัดสินใจของเธอจะเปลี่ยนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ สาวน้อยพยักหน้า ฉันรู้ ท่านประธานยิ้มขึ้น เธอเป็นคนแข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิด สาวน้อยรู้สึกเหมือนกับว่าเธอได้รับการยอมรับ จากสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน และในขณะที่คำพูดสุดท้ายของท่านประธานดังขึ้นในห้อง ขอต้อนรับสู่โลกใหม่ของเธอ สาวน้อยมองไปที่หน้าต่างอีกครั้ง ทิวทัศน์ของเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมา เธอรู้ว่า นี่คือการเริ่มต้นใหม่ การเลือกที่เธอทำไม่ใช่แค่การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเอง เติบโตและค้นพบเส้นทางใหม่ ในที่สุด สาวน้อยยิ้มออกมา และรู้ว่าผ่านความเจ็บปวดและความท้าทายทั้งหมด เธอจะเดินหน้าต่อไป เพราะการเดินทางยังคงมีเรื่องราวมากมายรอเธออยู่ และไม่ว่าเธอจะพบอะไรข้างหน้า เธอก็พร้อมที่จะเผชิญมัน อย่างมั่นคง